สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมชนแคทอลิกประเทศไทยครับประธานาธิบดีวลาดิเมียปูตินของสหพันธรัฐรัสเซียเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะป,ปาปา เย็นวันพุธที่10มิถุนายนสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสท่งต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียปูตินของสาพันธรัฐรัสเซียที่มาเข้าเฝ้าณนครรัฐวัาิกันการเข้าเฝ้าครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ50นาทีซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและประธานาธิบดีวลาดิเมียปูตินสนทนาการเรื่องความขัดแย้งในยูเครนเป็นหลักนอกจากนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางโดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นเกี่ยวกับการอุทิศตนอย่างจริง จังในการพยายามสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นและผู้นําทั้งสองก็เห็นพ้องต้องการถึงความสําคัญในการฟื้นฟูบรรยากาศของการเสวนาพูดจากกันใหม่เพื่อสร้างสันติภาพในยูเครนส่วนประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางทั้งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและประธานาธิบดีวลาดิเมียปูตินเน้นหนักไปที่เรื่องของอิรักและซีเรียโดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นย้ําว่านานาชาติต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเป็นรูป,ปธรรมขณะเดียวกันเราก็ต้องช่วย การปกป้องคริสเตชนซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในตะว,วันออกกลางด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ